ของอร่อยไม่จำเป็นต้องทำยาก วันนี้มินชวนมาทำเมนูแซ่บๆอีกแล้วค่ะ มินจะหมักคอหมูด้วยน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรมสูตร Selected และตามด้วยพริกไทยสักเล็กน้อย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำปลาแค่ขวดเดียวก็ถึงเครื่องแล้วค่ะ หลังจากนั้นมินจะใส่เป็นแป้งทอดกรอบและน้ำสักเล็กน้อย นวดส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วหันมาทำน้ำจิ้มแจ่ว ในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วก็จะมีพริกป่นข้าวคั่ว น้ำมะขามเปียก น้ำและน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรมสูตร Selected ขวดเดิม เหยาะจิ้มคลุกเมนูไหนก็อร่อย หลังจากนั้นตามด้วยน้ำมะนาว หอมแดง ต้นหอม และผักชีฝรั่ง ผสมให้เข้ากันและชิมรสได้เลยค่ะตามชอบ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเตรียมตัวทอดคอหมูที่เราหมักไว้ ตั้งน้ำมันให้ร้อน หลังจากนั้นนำคอหมูที่เราหมักไว้ลงไปทอด ทอดจนได้สีสวย เสร็จแล้วเราก็จะตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน คอหมูทอดน้ำปลาที่หมักง่ายๆด้วยน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรม สำหรับสูตรนี้มิ้นการันตีความอร่อยค่ะ หลังจากเราพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้น และวันนี้มิ้นจะกินกับข้าวสวย นำไปโปะบนข้าวสวยร้อนๆ และโรยหน้าด้วยผักชี ก็จะได้ข้าวหมูทอดน้ำปลากับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ และน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรม สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าและช่องทางทางออนไลน์ และฝากเมนูนี้ไว้ลองทำตามนะคะ